สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไป เริ่มต้นสู่เกษตรยุคใหม่นะครับโดยใช้เทคโนโลยี ห้าจี นะเขาบอก เอฟ สิบหก คืออะไร ก็ฝากครับสายพันธุ์นี้สโลแกนไม่ไม่เยอะนะครับสามสโลแกนครับอันแรกคือทน ตัวนี้ทนแรงอันที่สองคือเร็วเก็บเกี่ยวเร็วครับนะทนรถเกี่ยวยืนต้นแข็งแรงสุดท้ายครับแรงคือผลผลิตครับได้เกือบ สองพันสามร้อย ถือว่าสูงมากนะครับถ้าคิดเป็น สิบสี่จุดห้า ก็ สองพัน กิโล เอ็ม ยี่สิบหก สโลแกนง่ายๆครับอันแรกคือลุ่มใครที่มีที่ลุ่มแฉะน้ำเหมาะกับที่ลุ่มเลยอันที่สองครับสวยครับสีสวยและสุดท้ายครับใหญ่ฝักใหญ่ผลผลิตเยอะผลผลิตต่อไร่นะครับอยู่ สองพันห้าร้อย เลยความชื้น ยี่สิบสี่
แลบของเราซึ่งเราจะให้บริการในการตรวจตัวอย่างดินธาตุอาหารพืชรวมถึงปุ๋ยด้วยนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพของดินแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยให้เกิดศักยภาพสูงสุด
เมล็ดพันธุ์ที่ทุกท่านเนี่ยซื้อเราไปเมื่อลงดินแล้วคุณภาพได้ตามมาตรฐานแน่นอนทุกถุง